ครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับ พื้นที่ทางธรณีวิทยานะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตัวนี้เป็นพื้นที่บ่อที่ผมขุดไว้ในโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็จะเห็นชั้นหินโดยชัดเจนนะครับ ชั้นดินโดยชัดเจนนะครับ ว่าทางธรณีวิทยาของเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งการขุดบ่อขึ้นมาของผมตรงนี้มีพบซากฟอสซิลของหอยนะครับ เป็นหอยน้ำจืดอายุประมาณ 30 กว่าล้านปีได้นะครับ ที่ทางธรณีวิทยาของจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มาเก็บไปสำรวจตรวจสอบนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเห็นแนวชั้น หินนะครับ โดยชัดเจนนะครับของชั้นดินในชั้นตะกอนนะครับให้ดูนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างของระดับชั้นดินชั้นหินนะครับ โดยชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการทับถมของตะกอนนะครับ ในแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับ ซึ่งคาดว่าทางธรณีวิทยาของเพชรบูรณ์เนี่ย เมื่อหลายล้านปีที่ผ่านมาเป็นหนองน้ำจืดนะครับ ก็ก่อนที่จะ ถูกยกตัวขึ้นนะครับ ดูลักษณะของชั้นดินนะครับที่ เฉียงขึ้นท่านเห็นไหมครับว่ารอยแต่ละชั้นเนี่ยมันเฉียงขึ้น องศาประมาณ 45 องศานะครับ เพราะว่ามันก็จะถูกดันขึ้นเป็นชั้นภูเขาด้านหลังนะครับ ผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นตะกันนะครับ ตะกันของน้ำนะครับในส่วนของรอยต่อในแต่ละชั้นนะครับ เห็นไหมครับในแต่ละชั้นก็จะแตกต่างกันของสีต่างๆนะครับ ผม ตรงนี้ก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามาฝากกันนะครับ